สวัสดีวันสงกรานต์คุณกุลธิดาคุณธีรวัฒน์และคุณผู้ชมนะคะต้องบอกว่าป่าตองในวันนี้ค่ะคึกคักเป็นพิเศษค่ะโดยปกติถ้าเป็นเที่ยงวันแบบนี้ในวันทั่วๆไปนะคะเราก็จะเห็นค่ะนักท่องเที่ยวออกมาเล่นน้ำทะเลอาบแดดแต่ว่าวันนี้นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆตอนนี้ที่ซอยบางลานะคะจะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวค่ะจำนวนมากเลยค่ะออกมาเล่นสาดน้ำกันที่ซอยบางลาหาดป่าตองนะคะจะเห็นว่ายังมีรถเนี่ยพยายามจะผ่านเข้าไปในซอยบางลาแต่ว่าหลังจาก 13 นาฬิกาเป็นต้นไปก็จะทำการปิดการจราจรนะคะแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวค่ะได้เล่นสาดน้ำสงกรานต์กันในซอยบางลากันแบบเต็มอิ่มทีเดียวนะคะจริงๆแล้วตรงซอยบางลาป่าตองเนี่ยค่ะเดิมทีก็จะเป็นที่ตั้งนะคะของร้านรวงต่างๆจำนวนหลายร้อยร้านค่ะเป็นแหล่งท่องราตรียามค่ำคืนนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะร้านจำหน่ายอาหารก็ดีร้านจำหน่ายเครื่องดื่มก็ดีค่ะมีการปรับเปลี่ยนนะคะมาจำหน่ายปืนฉีดน้ำแทนค่ะโอ้โหขายดิบขายดีกันทั่วหน้าเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะโอ้โหชุ่มฉ่ำค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะขอบคุณมากๆเลย <laughs> ปืนฉีดน้ำที่นักท่องเที่ยวใช้อยู่จะเห็นนะคะว่าวันนี้ขายดีมากโดยเฉพาะไซส์กลางไปจนถึงไซส์ใหญ่ราคาก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะคะนอกจากซอยบางลาจุดนี้นะคะจะคึกคักแล้วค่ะตรงบริเวณถนนทวีวงศ์ซึ่งเป็นถนนเลียบชายหาดวันนี้ก็คึกคักเช่นเดียวกันนะคะสภาพการจราจรณตอนนี้ทั่วพื้นที่ป่าตองนะคะการจราจรยังเคลื่อนตัวไปได้แบบช้าๆแต่ว่าคาดว่ายิ่งเย็นเท่าไหร่ค่ะการจราจรก็จะยิ่งติดขัดเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะคะดิฉันมีโอกาสได้คุยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เขามาเที่ยวสงกรานต์ที่ป่าตองก็ถามเขาว่าทำไมถึงเลือกมาเที่ยวที่นี่เขาก็บอกว่า รู้สึกว่าสงกรานต์ที่ป่าตองนั้นเนี่ยมีความสนุกสนานแล้วก็น่าประทับใจด้วยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของนักท่องเที่ยวกันค่ะ
I like because all people happy, smile and everything fun.
Wow, okay. After that, will you come back สงกรานต์ to Phuket?
Yeah, this is my third time in the Songkran, and I think I next time the same.
Okay, thank you very much.
Thank you. See you. Bye.
เป็นไงบ้างคะสงกรานต์ภูเก็ตสนุกไหม
ขอบคุณ สนุกมากเลยค่ะแบบปีนี้คือแบบหลังจากโควิดแบบผู้คนก็เริ่มที่จะออกมาเล่นสงกรานต์กันทำให้แบบคึกคืนมากเลยค่ะ
ดูบรรยากาศที่บางลาป่าตองไปแล้วไปดูบรรยากาศในตัวเมืองภูเก็ตกันหน่อยนะคะตัวเมืองภูเก็ตช่วงเช้าที่ผ่านมาจะเห็นว่านักท่องเที่ยวออกมาเล่นสาดน้ำค่อนข้างบางตานะคะตรงถนนย่านเมืองเก่าแล้วก็บริเวณสวนสาธารณะสะพานหินเนื่องจากว่าช่วงเช้าค่ะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะพาครอบครัวไปทำบุญไหว้พระสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ก็คาดว่าช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปใน ภูเก็ตก็จะคึกคักเหมือนกันนะคะซึ่งทางผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตค่ะก็มีการคาดการณ์นะคะว่าช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์นะคะที่ภูเก็ตวันที่ 13 14 15 แล้วก็ 16 แค่ 4 วันนะคะจะมีนักท่องเที่ยวมุ่งหน้ามาสู่เกาะภูเก็ตมากกว่า 200,000 คนแล้วก็จะมีเที่ยวบินค่ะที่บินตรงเข้ามายังภูเก็ตมากกว่า 200 90 เที่ยวบินต่อวันสร้างเม็ดเงินสะพัดมากกว่า 4,500 ล้านบาททีเดียวค่ะ คุณธีรวัฒน์คุณกุลธิดาอยู่ในห้องส่งอาจจะไม่ได้สัมผัสถึงความร้อนแบบตอนนี้ที่ดิฉันได้สัมผัสนะคะแต่ว่าน้ำช่วยคลายร้อนได้เยอะทีเดียวก็เชิญชวนนะคะ คุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่ตัดสินใจว่าจะไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์ที่ไหนก็มุ่งหน้ามาค่ะ มาที่ป่าตองยิ่งค่ำยิ่งสนุกค่ะ